ข้อสอบ TGAT ENG ชอบหลอก DEK69 ใครไม่อยากโดนหลอกต้องดูแวบวันนี้เราเสนอเรื่องถ้าเกิดเจอประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำปฏิเสธแบบนี้ บางน้องบางคนเนี่ยอาจจะงงว่าสรุปแล้วเราต้องตอบ yes หรือตอบ no กันแน่เนาะที่จะบอกว่าชอบหรือไม่ชอบ เอาง่ายๆเลยให้คิดว่ามันเป็นเหมือนประโยคบอกเล่า เรามาดูตัวอย่างกันคำถามถามว่า "Don't you like ice cream?" นะครับ ให้คิดว่ามันคือ "Do you like ice cream?" ไปเลยนะครับ คุณชอบไอศครีมไหม ถ้าชอบก็ตอบว่า yes ถ้าไม่ชอบก็ตอบว่า no แค่นั้นเลย ทีนี้เราไปดูตัวเลือกกัน ตัวเลือกที่หนึ่งบอกว่า "Yes, I hate it." Yes อันนี้ก็จะแปลว่าชอบ ถูกไหมนะครับ ชอบ แต่ด้านหลังบอกว่า "I hate it" ที่แปลว่าฉันเกลียดมัน แสดงว่าขัดกันเองจึงทำให้ตอบไม่ได้ ตัวเลือกที่ 2 บอกว่า yes ก็คือใช่ฉันชอบ และประโยคข้างหลังตามด้วยคำว่า "I love it" ฉันชอบมันเลย ฉันรักมันเลย ดังนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกข้อที่ 2 นั่นเอง ทีนี้เราไปดูข้อที่ 3 กันต่อ ข้อที่ 3 บอกว่า no ก็คือไม่ชอบนั่นเอง แต่ข้างหลังนั้นบอกว่า "Vanilla is my favorite flavor" ก็คือรสวานิลาเป็นรสที่ฉันชอบมากที่สุด ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบไม่ได้เพราะว่าใจความมันขัดกันเอง และข้อที่ 4 เป็นคำว่า "I bought it yesterday" ตัวนี้จะเป็นการตอบคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า when จึงทำให้ตอบไม่ได้เช่นกันใครชอบเทคนิคแบบนี้กดติดตามช่อง OpenDurian TCAS ไว้เลย